อย่างเกิดขึ้นจากการที่เราเลือก วันนี้เราเลือกที่จะมาอ่านหนังสือมาซื้อหนังสือเหมือนเดิม ว่าของน้องผิงทำเสร็จแล้วอ่ะโชว์หน่อยลูก
ไปสอยมาอีกแล้ว
อืม โอเคนะ
ไปสอยมาอีกแล้ว
เราเราเลือก เพราะว่าน้องเลือกที่จะติดสติกเกอร์ จะได้เพลิดเพลินใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
อืม
โอเคใช่ไหมลูก
ได้แค่ความเพลินแต่ว่าก็ได้สมาธิอยู่
คือ ได้สมาธิด้วยได้ความเพลินด้วยด้วยเนาะนี่คือการเลือกให้กับตัวเองทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ว่ามันมันอยู่ที่การเลือกของเรา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่หนูจะสร้างสรรค์อะไรขึ้นมา ที่ที่ที่แม่ทำวิดีโอเนี่ย เราก็ไม่ได้บังเอิญว่าทำขึ้นมา แต่เราจงใจสร้าง จงใจสร้าง อันนี้อาจจะซีดไปหน่อยนะไม่เป็นไร จงใจสร้างให้การทำคลิปวิดีโอแบ่งปันสร้างแรงบันดาลใจทำให้คนชอบอ่านหนังสือ จากเมื่อเมื่อวานเนาะเราแบ่งปันไปเรื่องของจากเปลี่ยนจากคนที่ไม่ชอบอ่านกลายเป็นคนที่ชอบอ่าน ซึ่งสองแม่ลูกเนี้ย พูดเลยว่าแรก ๆ ไม่ชอบอ่านหนังสือ
ไม่ชอบ
เนาะ อืม ไม่ชอบอ่านหนังสือ
แล้วแม่ก็ผันตัวมาชอบอ่านหนังสือแต่แม่ก็อ่านได้วันได้อาทิตย์หนึ่งสามหน้า
<laughs> รีดหนึ่งสามหน้า ซึ่งมีความตั้งใจให้กับตัวเองว่าถ้าเราอยากฉลาด เราอยากอ่ามีความรู้เยอะใช่ไหมเราต้องอ่านอย่างน้อย มีวินัยกับตัวเองอย่างน้อยวันละหนึ่งหน้า แค่วันละหนึ่งหน้านะเพื่อนๆในสิ่งที่เราไม่ชอบอ่ะ เราจะทำไม่ค่อยได้ แต่ต้องมีวินัยกับการสิ่งที่เราจะต้องทำให้สำเร็จตามเป้าหมายอ่ะ เรายังอ่านหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถือมานะ
กดไปหา
ถือมาทุกทุกครั้ง Atomic Habit การสร้างนิสัยตัวเองเนาะเพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น เป็นหนังสือที่อ่านแล้วแบบสนุก สนุกและเราคือชอบเรื่องการ
อ่านวันละหนึ่งหน้าแล้วถ้าแล้วถ้าแล้วท่านเอ่อหนังสือมีสามร้อยหกสิบห้าหน้า
พัฒนาตนเอง ก็อ่านปีหนึ่งเลยเล่มหนึ่งเอ้าก็ดีกว่าไม่อ่านไหมล่ะลูกว่าใช่ไหมเราจงใจสร้างชะตาให้กับตัวเองด้วยการเลือกเลือกที่จะทำเลือกที่จะคิด เราคิดดีเราก็จะได้สิ่งที่เป็นบวกพลังงานบวกๆให้กับตัวเอง ก็เหมือนกันลูก ถ้าหนูเลือกกินสิ่งที่ดีเข้าร่างกาย น้องก็จะน้องก็จะไม่ไม่ป่วย
ช่างเปรียบเทียบ
เออ เพราะว่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งกินน่าจะอาหารที่เป็นพวกหมักดองอะเนาะแล้วก็เสร็จแล้วน่าจะเออมัน
ไม่สะอาดอ่ะที่ไม่สะอาดอ่ะ
อืมทำให้ต้องไปให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลเมื่อ
ชอบมาก
สองเมื่อสองวันก่อนเพิ่งเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเนาะเนี่ยแหละ คือเราเลือกอะไรเราก็ได้สิ่งนั้น เพราะอย่างนั้นเราต้องพิถีพิถันในการเลือกสิ่งดีๆ ให้กับตัวเอง พิถีพิถันในการเลือกที่จะคิด พิถีพิถันในการเลือกที่จะทำพิถีพิถันในการเลือกที่จะพูด พิถีพิถันในการเลือกที่จะอ่าน ใช่ไหมลูกเนาะ เพราะว่าถ้าเราเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเอง มีเหรอสิ่งที่แบบว่าจะไม่ดีออกจากปากของเราออกจากความคิดออกของเราออกจากการกระทำของเราทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีใช่ปะการสอนลูกบางที จะไม่ได้สอนด้วยคำพูดอย่างเดียวแต่สอนด้วยการกระทำกินอะไรลูก
หมดแล้ว
ทิ่มจมูกแม่อะโวคาโดอะโวคาโดปั่นนมสด
อร่อยมาก
อืม อร่อยลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินใหม่เนาะมาแบ่งปันแค่นี้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราพิถีพิถันเลือกและจงใจสร้างให้กับชะตาของตัวเอง บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย